สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะนำเสนอเลขดับหลักหน่วยบนนะครับเป็นสูตรดับ หลักหน่วยบนนะครับผมนะแนวทางย้อนหลังนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 64นะครับรวมทั้งหมด 11 งวดด้วยกันนะครับ นะสูตรในการคำนวณนะครับสูตรในการคำนวณใช้หลักแสนนะครับหลัก10ครั้งที่3หลักแสนหลัก10ครั้งที่3นะครับหลักแสนหลัก10ครั้งที่3บวกกันเท่านั้นนะครับผมจะได้เลขดับหลักหน่วยนะครับ1เมษายนนะครับผมนะ ได้เลข7เป็นเลขดับนะครับออก270นะครับเนี่ยหลักหน่วยเป็นเลข0นะครับอันนี้ วันที่16เมษายนได้3นะครับเลขดับเป็นเลข3นะครับหลักหน่วยเป็นเลข7นะครับผมวันที่2พฤษภาคมได้เลข8นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข2นะครับ วันที่16พฤษภาได้เลข4เลขดับนะครับหลักหน่วยเป็นเลข9นะครับผม1มิถุนาได้เลข3เป็นเลขดับออก หลักหน่วยเป็นเลข2นะครับผมวันที่16มิถุนาได้เลข9เป็นเลขดับออกหลักหน่วยเป็นเลข1นะครับผม วันที่1กรกฎาคมเลข0เป็นเลขดับนะครับหลักหน่วยเป็นเลข7นะครับ วันที่16กรกฎาคมได้เลข8เลขดับ หลักหน่วยเป็นเลข5นะครับผมนะวันที่1สิงหาได้เลข8เป็นเลขดับหลักหน่วยเป็นเลข1นะครับวันที่16สิงหาเลข9เป็นเลขดับหลักเลข0เป็นหลักหน่วยนะครับแล้วก็วันที่1กันยามาดูนะครับ06เป็น6ได้6เป็นเลขดับนะครับออก475หลักหน่วยเป็นเลข5เลขดับเป็นเลข6นะครับวันที่16กันยานะครับ15เป็น6นะครับนะ15เป็น6ได้6เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ